เป็นยังไงกันบ้างคะยังโอเคกันอยู่ไหมคะโอเคคะ่ะไปต่อกันเลยนะคะสำหรับทีมสุดท้ายในค่ำคืนนี้สำหรับทีมเซเว่น โอเคสวัสดีครับผมเซเว่นบีก็ถึงภาพรวมก่อนแล้วกันภาพรวมจริงๆแทบจะไม่พลาดอะไรเลยเนาะคือเต้นก็โอเคโคเวอร์ก็โอเคคารคเตอร์โอเคถือว่าอินเนอร์มีความเฟรชความสดใสเข้ากับ A.T.H.Dream ดีมากๆเลยโอเคแต่ว่าก็จะไปเพิ่มในส่วนของช่วงที่มันเป็นท่อนเชื่อมที่มันจะมีความโอสคูลที่พอมนิดหน่อยถ้าทุกคนสามารถใช้บ์ดีได้เยอะกว่านี้ ภาพมันก็อาจจะดูเต็มอาจจะดูทําให้ทุกคนเต้นแน่นกว่านี้ไปเลยเนาะแต่ใน,นส่วนของพาดคอเวอร์ดีมากชอบชอบจริงๆแล้วก็ทีนี้เป็นอีกหนึ่งทีมที่โฟกัสค่อนข้างดีในความเอนเตอร์เทนตลอดเวลาเนี่ยมองซ้ายมองขวาไน้องยังยิ้มอยู่เลยไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่ปรมือครับผมดีๆ,ๆโอเคครับผมประมาณ ه, น,นี้ก็เลยนําไปสักเรื่องเดียวกันขอขอค,ค,ค่ะขอบคุณคุณเมฆมากค่ะขอเชียร์ประมือให้กับเซเว่นบีสีรอบหนึ่งค่ะ ทั้งขังทั้ทะะั้งทั้งทงที้ใทั้งทั้งท่้งนี้นะคะก็จ้ให้งทัาทั้นคณ้กรรมกทั้งทั้งท่านทะคะได้รวบ้วมคะแนน,นะงทั